รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หลวงพ่อวิริยังเกิดที่จังหวัดสระบุรีวันที่เจ็ดมกราคมสองพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วก็บิดามารดาของท่านชื่อขุนเพ็ญพาชนารมณ์ มารดาชื่อนางมั่นบนทิกุล บิดาของท่านเป็นนายสถานีรถไฟปากเพลียว มีครั้งหนึ่ง ท่าน ได้รับสั่งจากข้าราชการหรือว่าจากราชการเนี่ยต้องเดินทาง ไป อยู่ที่จังหวัดอุบลหมายถึงบิดาของท่าน ก็เลยอพยพครอบครัวไปด้วย เมื่ออพยพครอบครัวไปก็ไปอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่ออายุประมาณสักเจ็ดขวบเนี่ยเจ็ดปีเข้าเรียนหนังสือปหนึ่ง มีครั้งหนึ่ง เขามีการแข่งกีฬากัน แข่งกีฬาทางน้ำอ่ะ เป็นลูกเสือ ลูกเสือ ลูกเสือเนี่ยก็ต้อง ออกกำลังกายหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือว่ายน้ำ พอว่ายน้ำเขาเป่านกปีดปี๊ดก็ว่ายจุ้ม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 ยำไปโอ้โห ท่านต้องเอาชนะให้ได้ท่านว่าอย่างเงี้ยต้องเอาชนะเพื่อนให้ได้ พอว่ายไป ไปกลางแม่น้ำ ปรากฏว่าเพื่อนๆคงเห็นสัตว์ประหลาดท่านมุดหน้าอย่างนี้กุ้ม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 โผล่ขึ้นมาเอ้าตายแล้วอ่ะไปเจอสัตว์ประหลาดตัวยาวใหญ่เลย ตาแดงชัดเนี่ยท่าน ท่านเห็นแล้วช็อก พอช็อกแล้วก็จมดิ่งลงแม่น้ำ พอดิ่งลงเท้าไปถึงพื้น ก็เลยเกิดสติขึ้นมา ก็เลยยันพื้นโผล่ขึ้นมาพอโผล่ขึ้นมาก็ยังเห็น ไอสัตว์ประหลาดตัวนั้นตาแดงชัดก็ว่ายน้ำกลับมาทุกคนโอ้ยกลับมาเร็ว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  นึกว่าสัตว์ประหลาดเอาไปกินแล้วเพราะมันจมดิ่งลงแม่น้ำไง พ่อแม่ก็ดีใจโอ้ยลูกเอ้ยทำไมไปทำอย่างนี้ดีแล้วลูกไม่ตายดีแล้ว การแข่ง ว่ายน้ำลูกเสือก็เลยจบลงไป คนก็เลยมองเห็นสัตว์ประหลาดยังยังยาวเฟ้ยอยู่เลย สันนิษฐานคงเป็นพญานาค ตัวใหญ่ยาวมาก ตาแดงชัดเลยท่านว่าอย่างนี้ อันนั้นเป็นครั้งแรกที่ท่านได้เจอสัตว์ประหลาด จากนั้นท่านก็เลย แม่ มีโรงเรียนเนี่ยเขาบังคับให้เด็กๆต้องไปเรียนกับพระทุกวันพระต้องไปฟังพระเทศน์ ทีนี้ท่านก็ไปพอไปแล้วก็พระก็เทศเรื่องเกิดแก่เก็บตายคนเราเกิดมาก็ต้องตายคนไหนไม่ตายไม่มี แก่แล้วก็เก็บเจ็บแล้วก็ป่วยป่วยแล้วก็ตาย โอ้ท่านมาฟังอย่างนี้เอ๊ะ แม่เรายังไม่เด็กๆเด็กดูยังมาฟังแก่แก่เจ็บตายอยู่แล้ว <laughs> ท่านก็โอ๊ยเบื่อไม่อยากจะฟัง ทีนี้ พอถึงวันพระต่อมา ครูก็บังคับอีกคนไหนไม่ไปต้องตีเลยนะสมัยก่อนครูมีไม้เรียวนะ ตีเลย หลวงพ่อก็โดนตีว่างั้น จำเป็นต้องไปฟังอีก พอฟังครั้งที่สองครั้งที่สามก็เลยซึมซับ โอ้ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เป็นของดีเป็นของพิเศษ ถ้าใครเอาไปปฏิบัติก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ ท่านก็เลยใฝ่ใจในธรรมะ สมัยเด็ก ทีนี้อยู่ต่อมาปรากฏว่า พ่อได้รับคำสั่งให้ย้ายจาก อำเภอวารินชำราบ สถานีรถไฟอ่ะ ไปที่ บ้านบ้านใหม่สำโรงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา พอย้ายมานี่ ท่านก็อายุน่าจะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามปี ท่านก็ได้รับคำมา ได้เจอเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เขาพาไปฟังเทศน์ เพื่อนผู้หญิงนั้นเขาอ่านหนังสือไม่ออก ก็เลยไปชวน เด็กชายวิริยัง วิริยังวิริยังวิริยัง อะไรอะไร พาฉันไปวัดหน่อยสิเอ้าแกก็ไปดี ไม่ได้ฉันอยากจะชวนแกไปด้วย ว่าแล้วก็ หลวงพ่อวิริยังของเราก็ ขัดขืนไม่ได้เป็นเพื่อนกันเพื่อรักกัน ก็เลยไป พอไปแล้วไปกลับปั๊บปั๊บหลวงปู่ก็มาเห็นเอ้า ผู้ชายทำไมมานั่งกับผู้หญิงนี่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้วัดป่านี่เขาต้องนั่งแยกนะ แยกชายแยกหญิง นี่แกมานั่งกับผู้หญิงได้ยังไงนี่ ท่านก็บอกว่าผมไม่เคยมาวัดครับโอ้ยต้องรู้ธรรมเนียมสิ ทีนี้ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นแกก็ไปนั่งกับผู้ชายไป ก็ลุกขึ้นพอลุกขึ้นไปเอาไปเห็นแต่ผู้ชายมีแต่ คนสูงอายุเหมือนคนตัวเลยโอ้โห แก่ๆอย่างนี้เลย <laughs> โอ้ยอย่างนี้ไม่นั่งแล้ว <laughs> ท่านอายุสิบสามปี คนที่ไปวัดแต่สูงอายุทั้งนั้นเลย เอ๊ะไม่นั่งดีกว่า พอไปนั่งก็เลย ไปมุมศาลา ศาลาก็ใหญ่ ก็ไปนั่งอยู่มุมศาลาพอไปนั่งอยู่มุมศาลาเป็นยังไง โอ้ยเพื่อนก็ต่อมนนานเหลือเกิน ก็เลยคิดว่าโอ้ยอย่างนี้ไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว พูดไปพูดมานะค่อยเสียงหายไปหายไปไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วไม่มาปั๊บ ปรากฏว่า จิตเข้าสมาธิลึก พอลึกเข้าไปแล้วเป็นยังไงถอดกายทิพย์ออกมาเดินออกจากร่าง เดินบั้มบั้มออกมา โว้ ทำไมมันมีความรู้สึกเบาเย็นสบายอย่างนี้ เพราะมันยืนอยู่ อยู่อยู่หน้าวัดน่ะอยู่ที่บริเวณวัดน่ะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีลมพัดชนิดใดชนิดหนึ่งเข้ามาสู่หัวใจของท่านโอ้ยเบาเย็นสบายมีความสุขมาก โอ้คุณของพระพุทธศาสนามีมากขนาดนี้เชียวหรือ ท่านยืนลำพังลำพึงลำพันอยู่ในใจ คือคนเรามีความสุขเนี่ยท่านบอกว่าโอ้เวลามันผ่านไปเร็วมาก หลวงปู่กงมาก็บอกว่าโยมที่มาต่อมนได้เวลากลับบ้านแล้วตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว หูทิพตาทิพหลวงพ่อ พอถอดออกจากกายหยาบเป็นกายทิพย์ หูทิพตาทิพย์ได้ยิน ขนาดอยู่คนละที่นะ ก็เลยเดินกลับมาโอ้หมดเวลาแล้วเดินกลับมาเห็นตัวเองนั่งนิ่งอยู่ เอ๊ะเดินเดินรอบตัวเองอยู่จะเข้ายังไงเนี่ย เดินรอบตัวเองจะเข้ายังไง เดินไปเดินเอ๊ะ เข้าดูสิก็เลยมันเป็นเงาลักษณะเป็นเหมือนเป็นเงาพอเข้าฟับ ปรากฏรู้ตัวทันที พอรู้ตัวแล้วก็คลานก็มาหาหลวงปู่ก็มาหลวงปู่ครับหลวงปู่ครับหลวงปู่ครับ มีมีอะไรวิริยัง ผมเป็นอย่างเนี้ยเนี่ย ผมถอดกายที่เป็นอย่างเนี้ยมันคืออะไร โอ้โหหลวงปู่หลวงปู่มาทำอย่างนี้โอ้โห เด็กชายวิริยังเนี่ยเรายังไม่ได้สอนสมาธิให้เลยแกเป็นสมาธิแล้วอย่างนี้นะ ต้องสิบปีขึ้นไปถึงจะได้ หรือตลอดชีวิตก็ยังไม่ได้เลยแสดงว่าแกมีบุญเก่านะเนี่ย หลวงปู่กงมาพูดอย่างนี้โอ้ท่านดีใจมากหลวงพ่อวิริยัง พอดีใจมากแล้วก็ จิตของท่านพลิก จากที่เคยเป็นเด็กที่แต่งตัวโออาโอ้ต้องหวีผมเช็บเช็บแต่งหน้าโอ้ร้องเพลงโอ้ยแล้วสมัยก่อนท่านเก่งซอโอ้เป็นหัวหน้าหัวหน้าดนตรีซอโอ้ตู้ต่อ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 โอ้ย หลวงพ่อเราเป็นหัวหน้าต้องขึ้น อ, ออกแขกอ่ะ ท่านจะเป็นคนสีซอ แต่พอได้ธรรมะแล้ว ไอ้ซออ้วไปแขวนไว้ แต่งตัวก็ไม่แต่งตัวเพียงแต่ทำความสะอาดร่างกายเท่านั้น พ่อก็แม่ก็แปลกใจเอ๊ะวิริยังทำไมเป็นอย่างนี้ กินข้าวเย็นก็ไม่กิน ปกติ กินข้าวสามมื้อมาครั้งนี้สองมื้อ เรียกกินข้าวเย็นก็ไม่กิน ท่านบอกว่าท่านรักษาศีลแปด โอ้แกเป็นเด็กอะ ต้องอยู่ในวัยเจริญเติบโตต้องทานข้าวครับผมไม่ทานครับ จิตท่านพลิก ทีนี้วันหนึ่ง พ่อแม่บอกว่าลูกเอ้ย ใน บ้านของเราเนี่ยมันไม่มีอาหารเลยนะแกต้องไปหาปลาไป เอาแหไปเอาเบ็ดไป อุ้ยพ่อ ใช้อย่างอื่นเถอะอย่าไปใช้ผมฆ่าสัตว์เลยผมทำไม่ได้ แกจะเอาอะไรกินล่ะถ้าไม่ไปหาปลาไป พ่อไล่ไปหาปลาเอาเบ็ดไปเอาแหไป แหมันมีเพลาอ่ะ มันมีเพลามันมีเพื่อที่จะดักปลา ทีนี้ท่านก็แก้เพลาออกหมดแก้เพลากลัวปลามันติด ทีนี้เอาเอามือไปแตะน้ำปังปังปังปลาไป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 ปลาแล้วก็ทำท่าหวานแหช่วมไปโอ้ยสาธุปลาอย่าติดเด้อ <laughs> อย่าให้ข้าพเจ้าบาปเลย พอหวานแหเสร็จแล้วก็มานั่งร้องไห้โอ้ย เราไม่อยากทำบาปพ่อก็ไม่ให้เราทำบาปเนาะ ก็สาวแหขึ้นมาสาวแหขึ้นมา โอ้ยปลากำเวรเอ้ยยังมาติดจนได้อุตส่าห์ไล่แล้วมันยังติดอีก ท่านก็ปลดออกนะปลดปลดก็ปล่อยไปเพื่อนเห็นเอ้าวิริยังทำไมแกทำอย่างนี้ ได้ปลาก็ต้องเอาใส่ข้องสิเอาใส่ ที่ใส่ปลาสิแกทำไมปลดปล่อยทิ้งอ่ะ โอ้ยกูสงสารมันกูสงสารมันกูไม่อยากให้มันตายบ้าเอ้ยแกนี่บ้าแล้วได้ปลานะเขาเรียกว่าโชคดี จะได้เอาไปต้มไปยำไปแกงกันแกทำไมปล่อยอ่ะ กูสงสารมันกูสงสารมัน โอ้ย ทีนี้ก็มานั่งคิดไม่กล้าไม่กล้าหว่านแหแล้ว ทีนี้ก็ มีมีเบ็ดรู้จักเบ็ดเนาะ เบ็ดก็ไปเอาเอาเหยื่อปกติต้องใส่เหยื่อท่านท่านไม่ใส่เหยื่อนะ มีแต่เบ็ดอย่างเดียวเอาไปจุ่มลงน้ำก็นั่งมองอยู่นั่นนะ <laughs> นั่งมอง ปลามึงอย่าตาบอดนะ <laughs> นี่คือเบ็ดนั้นเดี๋ยวมึงเกี่ยวคอมึงนะ <laughs> ก็นั่งมองอยู่สักพักขึ้น ก็ไปถอนเบ็ดขึ้นมาเออไม่ไม่มีปลามาติดโอ้โชคดี เพื่อนๆที่ไปด้วยโอ้ยเวรียังเนี่ยเข้าขั้นแล้ว <laughs> เข้าขั้นแล้วเนี่ยกูไม่กลับแล้วอย่างเงี้ย เพื่อนเอ้ยฉันสงสารมัน แกมีปลาตายไหม ไอ้เป็นๆกูไม่เอากูจะได้ปลาตาย เอ้า ไปดูโอ้มีมีเอ้าสงเคราะห์มาหน่อยเพื่อนๆก็เลยให้คนละตัวสองตัวก็ได้มา พอได้มาแล้ว ท่านก็บอกว่านี่ปลามันตายทั้งนั้นเลย พ่อแม่ไปทำยังก็ทำไปเถอะ ก็เลยได้ ทำอาหารในวันนั้น ทีนี้วันต่อมาก็อีก วิริยัง วันนี้ก็ไม่มีอาหารแกไปไปหาปลามาเดิมอุ้ยอย่างนี้ไม่เอาแล้วครับถ้างั้นแกต้องไปฆ่าไก่อุ้ยหนักกว่าปลาอีก <laughs> ให้ฆ่าไก่เอาอีกแล้ว พ่อเอ้ยแม่เอ้ยใช้ผมทำงานอย่างอื่นเถอะอย่าให้ฆ่าสัตว์เลย เอ้าจะเอาจะเอาอะไรกินเราเอ้ากินอะไรก็กินอืมอย่าไปฆ่าสัตว์ ไม่ได้วันนี้แกต้องฆ่า โอ้ยโดนบังคับก็ต้องไปจับไก่มาถอนขนไก่ก็ร้องจอกขัดจอก ท่านก็ปล่อยพอปล่อยแล้วเอ้าทำไมแกปล่อยแล้วก็มันร้องจอกจอกนะมันมันกลัวตายอ่ะ ไม่ได้แกถอนขนมันแล้วเนี่ยมันยิ่งทรมานแกต้องฆ่ามันนะ <laughs> ถอนขนมันแล้วมันมันเจ็บปวดนะมันยิ่งทรมานแกไปทรมานสัตว์น่ะแกต้องฆ่าให้ได้ ทีนี้ ก็ไปวิ่งจับไปจับมาใหม่ ทีนี้หลับตา หลับตาไก่เอ้ยขออโหสิกรรมนะจัดเชือกปั๊บคอขาด ตาย ท่านก็อธิษฐานจิตตั้งแต่วันนั้นเลยบอกว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์จะไม่กินไก่แม้แต่ตัวเดียวใครจะถวายยังไงให้กินยังไงก็ไม่กิน ท่านไม่กินไก่แม้แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บวชแล้วก็ไม่ฉันรู้ว่าเป็นไก่ท่านจะไม่ฉันเพราะถ้าฉันปั๊บท้องเสียเลยถ่ายเป็นเลือดเลย ท่านก็เลยไม่ฉันไก่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทีนี้ ท่านก็บอกว่าพ่อ พ่อ ทรมานผมเกินไปอ่ะเอ้า คนก็ต้องทำงาน ถ้าไม่ทรมานจะไปทำยังไงอ่ะคนต้องทำงาน ลูก สุชิตัง ชัยมโน สัจจัง พ่อท่านส่งมาเรียนกรุงเทพหมด สาเหตุที่ไม่ส่งหลวงพ่อมาเรียนเพราะหลวงพ่อ สมองไม่ค่อยดี ก็เลยต้องใช้ทำงานหนักแต่พอท่านได้สมาธิโอ้โหสมองมันปราดเปรื่องอ่ะ พี่ๆน้องๆสู้ไม่ได้สักคนเลยทีนี้ท่านก็อยากบวชทีนี้ อยากบวช โอ้เกิดเรื่องใหญ่ ท่านก็ว่างจากงานปั๊บวิ่งแจ้นเข้าวัดเลย บ้านของท่านกับวัดสว่างอารมณ์อยู่ใกล้กัน วิ่งแจ้นเข้าวัดหาทางพ่อเอ้าวิริยังหายไปไหนเหรอ ไปวัดไปวัดโอ้ยเด็กเนี่ย เราอยากจะให้ ทำการทำงานได้อาชีพเลี้ยงตัวเองมันกลับไปอยู่วัดมันยังไงวิริยังเนี่ย เอาอย่างนั้นเอาไปให้มันไปตัด ตัดฟืน ใช้หนักเลยทีนี้ไปตัดฟืนไปเอาเพื่อที่จะมาทำเป็นถ่าน อยู่สมัยชนบทต้องมันไม่มีถ่านก็ต้องเอาตอไม้มาเผาเพื่อเป็นถ่าน ใช้งานหนักกว่าเดิมอีก เพื่อไม่ให้วิ่งเข้าวัด <laughs> ถ้าเผลอนะท่านหลวงพ่อวิ่งเข้าวัดทันที ไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิ ทีนี้พ่อทำให้ให้หลวงพ่อวิริยังทำงานหนักกว่าเก่า กลับจากไปหาฟืนแล้วก็ไปตักน้ำมาใส่ตุ่มสมัยก่อนไม่มีน้ำประปาหรอก ก็ต้องตักน้ำจากคลองหรือว่าจาก บ่อบ่อน้ำตักขึ้นมาเพื่อมาเทใส่ตุ่มใส่ไห ท่านก็ไปตักน้ำมาจนเต็มวิริยัง น้ำเต็มแล้วแต่ว่าข้าว ข้าวในหม้อไม่มี แกต้องไปข้าวสารน่ะไม่มีมีแต่ข้าวเปลือกแกจะไปหุงข้าวได้ยังไงไปตำข้าวไป ขนาดเหนื่อยแล้วนั่นเนี่ยเหนื่อยแล้ว ยังไปตำข้าวอีกพอไปตำข้าวอีกเที่ยวเนี่ย รู้จักครกมองเนาะตำตุ๊กตุ่มตุ๊กตุ่มตุ๊กตุ่ม <laughs> ตำไปแล้วหนึ่งกระบุง กระบุงที่สองเนี่ยอยากให้เสร็จเร็วท่านก็เหนื่อยแล้วอยากตำเร็วๆทางอีสานเขาเรียกว่าตำจักกะรัน ตำเร็วๆตุ๊กตุ่มตุ้ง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 ตำให้มันเร็วเพื่อให้มันไอ้ข้าวเปลือกมันมัน มันออกง่าย ตำเร็วๆตำเร็วๆไปปรากฏว่า มันเหนื่อยมากล้มตุ่มลงไปหัวนอกพื้น สลบเลยทีนี้ พอสลบแล้ว มีชาวบ้านเดินผ่านมาเออใครมานอนแอ่งแม่งอยู่เนี่ยเอ้าเด็กชายวิริยังเนี่ย ก็ไปเรียกพ่อมา ท่านคุณท่านคุณ นี่ลูกชายของท่านนอนอยู่ที่ครกมองเนี่ย ที่ที่ตำข้าวเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันนอนนิ่งเลย ก็พาพ่อก็มามาอุ้ม อุ้มไปอุ้มมาก็ตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาแล้วปรากฏว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วพอสมองเส้นเส้นเลือดในสมองมันแตก หล่นตุ๊บลงไปทำงานหนักหนักหนักมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เลยอุ้มไปอุ้มไปที่บ้าน คิดว่าผีเข้า ก็ไปหาหมอผีสิมาเป่าพวดพวดอยู่เนี่ย มันก็ไม่หาย <laughs> ทำยังไงก็ไม่หายหมอผีมาแล้วก็หมอปัจจุบันมาแล้วก็มาตรวจดู โอ้ย มีหมอปัจจุบัน ท่านเป็นญาติท่านมีญาติชื่อ หมอเล็กชูเวช เป็นผู้อำนวยการอยู่โรงพยาบาลมหาสารคามไปติดต่อมา เป็นญาติของท่าน หมอตรวจมันจะมีเครื่องตรวจเป็นตรวจเครื่องวัดหัวใจตรวจเอาใส่หูแล้วก็วัดฟ้าบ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  โอ้ย เด็กชายวิริยังเนี่ยมันต้องตายอย่างเขียดแล้ว สมองมันไม่ทำงาน คือเหี่ยวแห้งตายไป ไม่มียาอะไรรักษาได้หรอก ท่านได้ยินนี่เนี่ยท่านได้ยิน ท่านคุยกับท่านขุนอ่ะหมอคุยกับท่านขุนคือพ่อของท่าน วิริยังเนี่ยต้องตายอย่างเขียด เพราะว่าสมองสั่งการไม่ได้ คือค่อยๆเหี่ยวแห้งตายไป ท่านโอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็เสียเปล่าสิเราได้สมาธิมาแล้ว ก็เลยนึกถึง โอ้ย เสียดายสมาธิจังเลย ท่านอธิษฐานว่าถ้าผู้ใดมารักษาข้าพเจ้าให้หายจากอัมพาตข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ให้แก่พระพุทธศาสนาด้วยการทำสมาธิทั้งสิ้น อธิษฐานในใจนะ ใครก็ไม่บอก ผ่านไปห้าวันหกวันเจ็ดวันวันที่เจ็ด ตาบะขาวไม่รู้มาจากไหนที่นี่ เข้ามาที่วัดสว่างอารมณ์ ว่าอย่างนั้น มีเด็กชื่อเด็กชายวิริยังป่วยใช่ไหมพระคุณเจ้าเออได้ยินได้ยิน ชื่อวิริยังมันป่วยอยู่ที่บ้านท่านขุนขุนเพ็ญภาชนารมณ์อยู่บ้านอยู่นี่อยู่นี่ ตาบะขาวก็เลยเดินไปก็ไปถามท่านท่านขุน ก็เป็นพ่อเนาะก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์สมัยนั้นหนังสือพิมพ์ชื่อศรีกรุง หนังสือพิมพ์ศรีกรุงโบราณแล้วนั่งอ่านเฉยขัดขัดไขว่ห้างอ่า นออ่านสบาย ท่านขุนก็เดินขึ้นมาปุ้งปักปุ้งปักปุ้งปัก ใครมาเนี่ยเอ้าตาปะขาว ตาปะขาวมาอะไรเนี่ย ได้ทราบข่าวว่าลูกชายของท่านป่วยใช่ไหมใช่ แล้วมันอยู่ที่ไหนแล้วลูกชายอยู่โน่น ท่านจะมาอะไรจะมารักษาให้ อุ้ย ผมนี่ไปหาหมอมาสารพัดหมอหมอผีก็แล้วหมอปัจจุบันก็แล้วรักษาไม่หาย ท่านเก่งอะไรอ่ะเอออนุญาตกันแล้วกันท่านขุน เอ้ยอนุญาตอนุญาตไปเถอะไปเถอะ คิดว่า มันไม่มีทางจะรักษาแล้ว ตาปะขาวก็เลยได้รับอนุญาตก็เลยเดินเข้าไปในห้อง หลวงพ่อนอนอยู่ในห้องใช้เวลานอนอยู่ในห้อง ก็ไป ท่านก็เลยหลับตาอยู่ หมายถึงหลวงพ่อวิริยังหลับตานอนหลับตา ตาปะขาวก็ไปก็ไปซิที่หูหนูหนู ฮะลืมตาขึ้นมาเอ้ยตาปะขาวเนี่ยมาจากไหนเนาะเนี่ย หนูหนู หนูอธิษฐานยังไง ฮะ เราอธิษฐานในใจตาปะขาวรู้ได้ยังไงเนี่ย หนูอธิษฐานว่ายังไง ผมอธิษฐานว่าถ้าผู้ใดมารักษาข้าพเจ้าให้หายจากอัมพาตข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนาด้วยการทำสมาธิทั้งสิ้น เออ ถ้างั้นลุงจะรักษาให้ ทีนี้ตาบะขาวก็เลย ล้วงจากในย่าม เขาเตรียมหัวไพลมาหัวไพลเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งก็มาเคี้ยวกรุบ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 เคี้ยวเสร็จก็เป่าเพียงเพียงเพียงสามทีปรากฏว่าหลวงพ่อเนี่ยเหลืองไปทั้งตัวเลย <laughs> สีเหลือง สมุนไพรมันสีเหลืองเป่าเพียงเพียงท่านก็เลย เหมือนถูกมนต์สะกด หลับเลยโอ้ยก่อนยังไม่หลับยังไม่หลับ พอท่านท่านได้สติบอกโอ้ดีใจเราหายแน่ๆอย่างนี้ ตาบาขาวก็สั่งว่า วิริยัง พรุ่งนี้เช้า ลุงจะมาบิณฑบาตเวลาเจ็ดโมงเช้า เตรียมของใส่บาตรลุงนะ ช่วงนั้นบ่ายสี่โมง ท่านก็รับปากครับ พอครับเสร็จ ตาปะขาวก็ ลาท่านขุนลงจากบ้านไปไปที่วัดป่าสว่างอารมณ์ หลวงพ่อของเราพอได้รับการเป่าเพียงเพียงสามครั้งน่ะ หลับ หลับยาวเลย ห้าโมงไปตื่นตีสี่ พอตื่นตีสี่แล้วก็ปรากฏว่า มือเนี่ย มันเป็นอัมพาตกระดิกไม่ได้ แต่นอนไป มันน่าจะเจ็ดแปดเก้าชั่วโมงตื่นขึ้นมามือมือเนี่ยกระดิกกระดิกได้ คิดได้เราหายแน่เออเท้ากระดิกได้ยังกระดิกได้เอ๊ะลองพยายาม ลุกลุกได้จริงๆพอลุกได้แล้วดีใจเรียกแม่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  ใครเรียก อุ้ยวิริยังเนี่ยอุ้ยแกเดินได้ยังไงอ่ะ ตาปะขาวมารักษาผมเร็วเร็วแม่แม่ตาปะขาวจะมาบิณฑบาตเจ็ดโมงเช้าเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วแม่ตีสี่เออแม่ทำกับข้าวเร็ว ตาปะขาวจะมาแล้วเจ็ดโมงเช้าเนี่ย แม่ก็โอ้ยดีใจโอ้ยลูกจริงๆลูกบอกบอกกอดกอดไม่กอดธรรมดากอดจุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยนะ <laughs> โอ้ยลูกแม่ลูกแม่นึกไม่ฝันไม่นึกไม่ฝันเลยลูกจะตื่นขึ้นมาได้อย่างนี้ลูกโอ้ยแม่ดีใจจุ๊บหลายทีอ่ะ <laughs> แม่รีบทำกับข้าวรีบทำกับข้าว ก็เลยรีบทำกับข้าว ทีนี้พอทำกับข้าวเสร็จ แม่ก็หวังดีตาปะขาวมายืนอยู่หน้าหน้าบ้านน่ะ ก็เลยถือกับข้าวจะไปใส่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่มาใส่ไม่ได้ต้องให้เด็กชายวิริยังมา เอากับข้าวให้เด็กชายวิริยัง ทีนี้แม่ก็เลยเอาขันข้าวกับข้าวให้
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ